พิมพ์
อ่าพิมพ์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 
ทิดแกนบ่มาบ่มื้อ
เออติดกันมาเลย
ทิดแก่นมีธุระ
คอยเบิ่งไอ้คลิปทิดแก่นอยู่ก็ว่ายายแดงบ่เห็น หลายคนก็เบิ่งคลิปอยู่
ทิดแกนขาเกี่ยวเข่าอยู่
เนี่ยสองงวดซ้อนเนาะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่านี่งวดสามมันจะมาเปล่าไม่รู้
ค่ะ
มาคือเก่าล่ะครับ
แต่ว่าจะปล่อยอยู่อันชอบอันนั้นไงฝันอยู่มันฝันเห็นไอ้โทรศัพท์มันหายอย่างเงี้ยแล้วหายแล้วไปเก็บโทรศัพท์ได้เบอร์ลงท้ายบัดนี้
ค่ะ
ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ฝันว่าจังไดก่อนแม่ครับ
ฝันว่าอั่นโทรศัพท์มันหายวันนี้ก็ไปเก็บได้เบอร์เก่าแหม่เบอร์ใส่สมัยตอนสาวๆ
ค่ะ ฮะ
ศูนย์เก้าสี่
ตอนสาว
ตัวรองคือหกห้าห้าหกตัวรองนะ
ๆลองหกห้าห้าหก
จะหกห้าห้า
จำเบอร์ได้เนาะเจเนาะ
มาหอด หอดเจแดงแล้ว
จำได้แบบ
จำได้เคยใส่มาก
เจแดงแต่ทั้งบนทั้งล่าง
ทุกวันนี้ยัง
ชัดเจนเลย
ผ่านมา
ใช้อยู่ไหมครับโทรศัพท์
เจแดงน้องไข่
ไม่ใช้แล้ว
โอ
เบอร์
แต่จำ
้
ใหม่แล้ว
เบอร์ได้แม่นยำมาก
เออเบอร์ใหม่นี่มันอะไรนั่นไง
ครับ
อันนี้จะเป็นเลขชอบเนาะ
แต่ไม่อันนั้นหรอกอ่ะเรียกชอบ
เพราะว่ายังยังไม่
ว่าอันฝันว่าโทรศัพท์หายแล้วก็ไปเก็บได้
ค่ะ ค่ะ
โทรศัพท์เก่า ที่เราเคยใช้เบอร์นี้
อันนี้ยังไม่มั่นใจมันบ่เจ
ยังว่าน่ะมั่นใจ แต่ว่าอันฝันตัวเลขนี่ว่าอัน
อืม
เดี๋ยวคันมันใจก็จะโทรบอก
ร้อยฟันคักๆก็เนาะ
จ้าแต่ว่าเก้าสิมาอยู่กับว่าสิมาอยู่
สำหรับ ความชอบนะคะวันที่หนึ่งธันวาคมหกแปดค่ะ FC
ถ้าว่ามั่นใจว่าจังไดเก่าก็มาสิบ่ค่ะ
แต่ว่าข่อยมักเก้าสี่ มักเก้าสี่ศูนย์เก้าสี่
แจ้งให้กับลายลงพิมพ์หน่อยครับ เลขอะไรครับ
โตได้ครับครับเจแดง
สามตัว
เอศูนย์เก้าสี่
แปด
ศูนย์เก้าสี่
ห่วย คนเขียน
โอ้ ยโห
ศูนย์เก้าสี่
เออ
โอ้เดียว
ตัวรองหกห้าห้าหก
ศูนย์
บางนี้ครับ
เออ ศูนย์เก้าสี่แล้วก็หกห้า
เขาบอกว่าศูนย์เก้าสี่
จ้าตัดเด่นนั่นสี่ศูนย์เก้าศูนย์
ห้าหก
ครับ
ศูนย์เก้าสี่
เดี๋ยวพี่น้องเพื่อไปตัดเอง
จ้าให้เพิ่นไปตัดเองจะมาหลายตัว
ตัวรอง
ย้ำอีกแค่หนึ่งสองโตตัวได้ก็ครับ
ก็ ไอ้หกห้าห้าหกไปกลับเอาเองน่ะ
หกห้า
รับเอง
จ้ากลับเองเหมือนงวดที่แล้วน่ะเนาะแปดเจ็ดมันออกไปแล้วแล้วก็แปดสามแปดสาม
เอาให้แค่นั้นแหละ ครับ
อย่าลืมไปกลับเด้อครับเด้อหกหากับมีหาหกนำเด้อ
เจ็ด
ไปบ่กลับตับแตกเนาะเจเนาะ
อ่า
เจนี่ที่เป็นคนที่คล้ายๆกับว่า ถ้าชอบเลขตัวไหนมันมักจะออกคนว่า
เออมักสิออก
กับเลขฝันมันว่าเจที่แบบ
จ้าเลขฝันนั่นแหละส่วน
โตนี่วะครับ
เบอร์โทร
จ้า
เบอร์โทร
เจ๊แดง
จ้าถูกต้อง
เบอร์โทรเราลงบ่
ถูกต้องเนาะสามตัวให้ FC ไปตัดวินวินเอา
เอาเบอร์
จ้าจ้า
เอาเบอร์โทรเจ๊แดงให้หน่อย
เบื่อพอไผละ
อืม เอาเบอร์โทรเจ๊แดงลงหน่อยเผื่อเขาได้โชคเออ
ค่ะ
เอาอยู่เบอร์โทร
อ่ะตัวนี้บอกครับเจ้
เอาเบอร์โทรก็ได้ก็จะ
มามามาครับมา
เออ
เอาเบอร์โทรลงให้
เผื่อเผื่อ FC เขา
FC หน่อย
สำหรับสายบุญนะครับอยากร่วมทำบุญกับเจแดงนะครับ
ได้โชคจะมีน้ำใจด้วย
เพราะว่าเจแดงเป็นคนสายบุญเฮ็ด
อืม
สายบุญ
สังฆทาน งานกฐิน
ครับ
กระถินมาหันเฮ็ดลงท่านอยู่
ครับ ครับ
ก็ได้ถือหวยน่ะ
ครับ
อ่าเพื่อเพื่อไผสายบุญเอาเบอร์โทรลงแน่ค่ะบุญธรรม
อ่ะ
ตัว
ครับ
ทำบุญเพื่อหนุนดวงเบอร์โทรมาครับเจ
ไหนครับ ตัวไหนครับ
อ้าว
แดง
เบอร์โทรเจ๊แดงนะครับร่วมทำบุญด้วยกัน
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เก้าสามเก้า
เก้าสามเก้า
เก้าสี่สามศูนย์สาม
สี่สาม
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
จ้า
เอาตรงเนาะครับเนาะ
โอเค
จ้าจ้า
อ่ะโชว์บันนี้พี่น้อง
เอาสำหรับสายบุญนะครับ
โชว์ตัวเลขครับ
อ้าวเอาทางนี้ก่อนครับ เออ นิ่งๆเด้อเอาหน้าบังหน้าเจ้าของ
ก่อนเด้อพี่น้องใจเย็นๆ
เอาลงนิดนึงเออเออ
เอาลงนิดนึงเออเออน่ะ
ลองดูนะคะสำหรับตัวเลขของเจ๊แดงยังไงก็มั่นใจว่าเก้ามาแน่นอนมาสั่น
แคปพี่น้องแคปแคปเลย เจ๊แดงหนองไผ่
เก้ามานี่ สามตัว
ศูนย์เก้าสี่หกห้าห้าหก
ตอนนี้
ห้าห้าหก
ให้เบิ่งแก้มนิสัยเจ๊แดงไปก่อนเดียวนะครับ
สามตัวตะเล่นเอาเด้อ
หมุนอีกนิดนึง
ตอนนี้จะมาฮอดแล้วรอบแป๊บเดียวนะครับ
เก้าสี่ศูนย์สี่
อ้าวไว้มา
ศูนย์
เก้าศูนย์นะครับสำหรับ
แล้วบ่
สี่
แนวทางเจ๊แดงเด้อทุกคน
ห้าห้าหกครับเจ๊แดงนะครับอ่ะขอบคุณครับเจ๊แดงขอบคุณคร
FC ทุกท่านรอแป๊บเดียว เตรียมแคปหน้าจอนะครับ
เจ๊แดงเดี๋ยวเจ๊
ับ
เตรียมแคป
เปล่าให้เอาสักก้อนแป๊บนึง
ใกล้จะฮอดแล้วครับ
แกสิฮอดนะครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น。